ศึก Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากวันแรก ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีโน่ อาฒยา ฐิติกุล มืออันดับสองของโลก ฉลองวันเกิด ยี่สิบสอง ปี ด้วยการออกสตาร์ทร่วมกลุ่มเดียวกับเพื่อนซี้ รัวหนิง หยิน มืออันดับสี่ของโลก จากจีน และแพตตี้ ปภังกร ทวัฒนกิจ แชมป์เก่า ขณะที่นักกอล์ฟไทยชื่นชม Honda แอล พี จี เอ Thailand เป็นเวทีพัฒนาวงการกอล์ฟไทย มั่นใจจะมีคนไทย คว้าแชมป์ได้เป็นรายที่สาม การแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า มีนักกอล์ฟระดับโลก เจ็ดสิบสอง คน เข้าร่วมแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล รวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หกสิบ ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลโฮอินวันสุดพิเศษ ได้แก่รถยนต์ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี อาร์ เอส ที่หลุม สิบหก และรถจักรยานยนต์ Honda Glowing ที่หลุม แปด กำหนดการแข่งขัน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สยามคันทรีคลับ โอคอส พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบแปด มีนักกอล์ฟไทยเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดเป็นประวัติการณ์จำนวน สิบสอง คน ได้จัดงานแถลงข่าวย่อย การเตรียมความพร้อมของนักกีฬาก่อนแข่งขัน จีโน่ อาฒยา ฐิติกุล นักกอล์ฟจากจังหวัดราชบุรี ที่เพิ่งคว้าแชมป์ ซาอุดิเลดี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนจะขยับขึ้นเป็นมืออันดับสองของโลก เปิดเผยว่าจีนได้ปรับระบบความคิดใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลนี้ ซึ่ง Honda แอล พี จี เอ Thailand เป็นการเล่นรายการแรกของจีน ใน แอล พี จี เอ ทัวร์ปีนี้ หลังจากไปคว้าแชมป์ Lady European Tour มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยการเล่นวันแรกในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จะเป็นการฉลองวันเกิด อายุครบ ยี่สิบสอง ปีด้วย รู้สึกพิเศษที่ได้ฉลองวันเกิดที่ Honda แอล พี จี เอ เกือบทุกปี สำหรับการแข่งขัน จีนจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะรายการนี้จีนเล่นมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี และจะได้ออกรอบกับรัวหนิง หยิน เพื่อนสนิทและพี่แพตตี้ด้วยค่ะ สำหรับจีโน่ อาฒยา ฐิติกุล จะแข่งขันรอบแรก อยู่กลุ่มเดียวกับรัวหนิง หยิน และแพตตี้ ปภังกรทวัฒนกิจ แชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หลุมหนึ่งเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที รัวหนิง หยิน นักกอล์ฟมืออันดับสี่ของโลก จากจีน เจ้าของแชมป์อาชีพ ห้า รายการ เผยว่าช่วงกลางฤดูกาลปีที่แล้ว มีอาการบาดเจ็บและไม่ค่อยได้เล่นกอล์ฟสักเท่าไหร่ หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บ เริ่มรู้ว่ารักเกมกอล์ฟจริงๆ เพราะดีใจที่จะได้เจอกับเพื่อนๆ พร้อมกับการมุ่งมั่น ในการพัฒนาเกมการเล่นของตัวเอง ลีเลีย วู นักกอล์ฟอเมริกัน มืออันดับ ห้า ของโลก เจ้าของแชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบสาม และดีกรีแชมป์เมเจอร์ สอง รายการ เอวิยองแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม และ Women Open สองพ พันยี่สิบสาม เปิดเผยว่ารายการนี้สร้างความทรงจำดีๆ และมีความหมายกับตัวเองมากที่สุด เพราะสามารถคว้าแชมป์แรกใน แอล พี จี เอ ทัวร์ได้ ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์เลย รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาอีกครั้ง และสนุกกับการได้รับประทานอาหาร พบปะผู้คน และสภาพอากาศที่แตกต่างกันไป แพตตี้ ปภังกร ธวัฒนกิจ แชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ กล่าวว่ารู้สึกดีทุกๆ ครั้งที่ได้กลับมาแข่งขันในบ้าน เพราะว่าได้มาเจอครอบครัว และได้รับประทานอาหารไทย โดยเฉพาะแกงเทโพ ขณะนี้นักกอล์ฟไทยกำลังทำผลงานดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะน้องจีนกำลังเล่นได้ดี เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้แชมป์ในปีนี้ด้วย ส่วนตัวเองนั้นจะมุ่งมั่นทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในการแข่งขันสัปดาห์นี้ เม เอริยาจุธานุการ มืออันดับ สี่สิบสาม ของโลก แชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ไปแล้ว สิบสอง รายการ กล่าวว่าดีใจเหมือนเหมือนทุกปีที่ได้กลับมาเล่นที่เมืองไทย แต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนทำให้ต้องเตรียมสภาพร่างกายให้มีความพร้อมมากที่สุด ส่วนเรื่องสภาพสนามนั้นสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะรูปแบบการจัดการแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand นั้นมีความอลังการและยิ่งใหญ่มาก รู้สึกประทับใจจริงๆ พราว ชเนตีวรรณแสน แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ สอง รายการ เปิดเผยว่า Honda แอล พี จี เอ Thailand เป็นการแข่งขันรายการที่ใหญ่มากของทวีปเอเชีย มีแฟนๆ เข้ามาชมในสนามมากกว่าอีกหลายประเทศที่เคยไปแข่งขันมา การได้เล่นในบ้านก็ถือว่ามีกดดันอยู่บ้าง แต่ก็ยังแอบคิดว่าคนไทยน่าจะได้แชมป์รายการนี้อีกค่ะเมียว ปาจรีอนันริการ แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ สอง รายการ เปิดเผยว่าทุกคนที่เล่นในรายการนี้ก็อยากจะทำให้ได้ดี เมื่อได้เล่นต่อหน้าแฟนๆ และปีนี้นักกอล์ฟไทยที่เข้ามาแข่งขัน สิบ กว่าคน ผลงานก็แข็งแกร่งมาก ดังนั้นน่าจะได้ลุ้นแชมป์แน่นอน ส่วนตัวเองนั้นผลงานเริ่มต้นปีนี้ถือว่าทำได้ดี แต่จะพยายามปรับตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม และมุ่งมั่นต่อไปอีกจัสมิน ธิดาภาสุวรรณปุระ นักกอล์ฟเจ้าถิ่นจากจังหวัดชลบุรี แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ สาม รายการ เปิดเผยว่าดีใจที่ได้กลับมาเล่นในบ้าน ได้เล่นต่อหน้าครอบครัว โดยรายการนี้ตัวเองเล่นมาตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันหก ตอนเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น และมองว่าวงการกอล์ฟของไทย พัฒนาขึ้นมากทาง Honda แอล พี จี เอ เป็นเวทีที่พัฒนานักกอล์ฟไทยได้เป็นอย่างดี จนคว้าแชมป์มาได้สองคนแล้วด้วย ทุกครั้งที่ได้โอกาสลงเล่นรายการนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ โม โมริยา จุธานุการ แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ สาม รายการ เผยว่าแรงบันดาลใจแรกๆ ก็คือได้เห็นพี่อุ๋ย วิรดานิราพาธพงศ์พร เล่นกอล์ฟทำให้ได้คิดว่านักกอล์ฟไทย ก็มีโอกาสไปสู่ระดับโลกได้ และ Honda แอล พี จี เอ Thailand รายการนี้เป็นการพัฒนานักกอล์ฟไทยให้ไปสู่ระดับนานาชาติมากขึ้น จากเดิมตอนแรกที่คิดว่าน่าจะยาก แต่ถึงตอนนี้ไม่ได้ไกลเกินจริงแล้ว เพราะปัจจุบันมีนักกอล์ฟไทยได้เล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์เกิน สิบ คน เช่นเดียวกับรายการนี้ก็มากถึง สิบสอง คน และคิดว่านักกอล์ฟไทยอยู่ใน แอล พี จี เอ ทัวร์ในระดับท็อป สาม ไม่ใช่มีเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นเท่านั้น การแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพัน ยี่สิบห้า แฟนกีฬากอล์ฟสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือ Facebook แอล พี จี เอ Thailand และ Instagram Honda แอล พี จี เอ Thailand ส่วนบัตรเข้าชมการแข่งขันทั้งแบบทั่วไปและแบบ วี ไอ พี พร้อมเปิดจำหน่ายทาง ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปี และอายุมากกว่า หกสิบ ปี สามารถลงทะเบียนเข้าชมการแข่งขัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายผ่านทาง ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN